เอลหิมะ
กัปตันปูปูปรับเปลี่ยนทิศทางเร่ง speed ติดปีก ภารกิจสำเร็จปูนปูน
ฮ่าในที่สุดก็เจอนาย ไม่ไหวโดบี้เอลหิมะจะหนีแล้ว
ต้องเจอฉัน อย่าหนีนะ
กลับมาก่อนเอลหิมะ เอลหิมะไปไหนแล้วล่ะ
เอลหิมะอยู่นั่น
เอลหิมะฉันมาแล้ว เฮ้ยเอ้ย ฮะ เอลหิมะ โดบี้เราลงไปช่วยเอลหิมะหน่อยไหม
โดบี้แพนดี้
ฮะ กัปตันปูปูมาแล้ว
โดบี้แพนดี้เมื่อกี้พวกนายจะช่วยใครอย่างนั้นเหรอ
ปูปูรีบช่วยเอลหิมะเร็ว
มีเอลหิมะจริงเหรอ
ใช่แล้วปูปูเอลหิมะรูปร่างเหมือนกับภาพในหนังสือเลย
เข้าใจแล้วแพนดี้เชื่อใจฉันได้ปูนปูน
พวกเราก็อยากไปช่วยมันพร้อมนาย
ใช่ปูปู
อ๋องั้นพวกเรามา tag team กู้ภัยเดินหน้าช่วยเอลฟ์หิมะกัน
จัดไปทีมกู้ภัยลุย ท่อนซุงกลิ้งอยู่ตรงนั้น
เปิดเครื่องวิเคราะห์อัจฉริยะ ตรวจพบเอลฟ์หิมะอยู่ข้างในเริ่มการกู้ภัย มือช่วยเหลือสุดล้ำทำงาน ยิ่งกลิ้งยิ่งเร็วแฮะ แย่แล้วจะถึงหน้าผาแล้ว
เอลหิมะระวัง
ฮะเอลฟ์หิมะ ท่อนซุงติดแหงกลางซอกผาแล้ว เอลหิมะฉันจะลากนายขึ้นมานะ ตะขอนักบิน เฮ้ย เอ้ย
ปูปูสู้สู้ปูปูสู้ตาย
ทำไมท่อนซุงกระโดกกระเดกล่ะ เฮ้ย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอลหิมะ
กัปตันปูปูปรับเปลี่ยนทิศทางเร่ง speed ติดปีก ภารกิจสำเร็จปูนปูน ฮะบัลลี่ ฉันนี่ รังสีความร้อน ยิงได้
สำเร็จแล้วปูปู
ราชาแบคทีเรียโกรธแล้วแพนดี้ขึ้นรถเร็วเข้า ไป
ปูปูฉันกำลังเล่นรถโยก
ฉันจะหาทางหยุดมันเอง
ตื่นเต้นดีจังปูปูเมื่อเช้านายบอกว่าความร้อนฆ่าแบคทีเรียได้นี่
อีกอย่างต้องใช้ชุดจานชามที่ผ่านการอบฆ่าเชื้อโรค โอ้ใช่แล้วลืมได้ยังไงเนี่ยเครื่องวิเคราะห์อัจฉริยะหาเครื่องฆ่าเชื้อความร้อนสูงเครื่องดูดฝุ่นไม่ สกูตเตอร์ไม่ รังสีความร้อน หาเจอแล้ว ฉันนี่ รังสีความร้อน ยิงได้
สำเร็จแล้วปูปูราชาแบคทีเรียโดนเราช็อตตายแล้ว
เฮ้ความปลอดภัยของเด็กๆมีผมเป็นผู้ปกป้องปูนปูน
ปูปูขอบคุณนะ
แพนดี้ แพนดี้ แพนดี้
แพนดี้
แพนดี้
เย้ ฮะ
เธอโอเคไหมแพนดี้
ฮะ คุณครูแซนดี้ท้องของผมอุ่นสบายไม่ปวดแล้วครับ
เพราะฉันฆ่าเชื้อด้วยรังสีอัลตราไวโอเลตในช่วงความยาวคลื่นที่เหมาะสมจึงสามารถออกฤทธิ์ฆ่าเชื้อโรคได้น่ะปูนปูน
เฮ้ย ฮะ เมื่อกี้ตอนผมหลับนะ ผมฝันว่าตัวเองกับปูปูตีราชาแบคทีเรียกระเจิงเลย
แพนดี้ต่อไปเวลาทานของอย่ากินเยอะในคราวเดียวกันนะจ๊ะ
และควรหมั่นล้างมือปูนปูน
ฉันจะไม่ให้ราชาแบคทีเรียโผล่ในท้องของฉันอีกแล้วล่ะ
กระโดดข้ามฟองน้ำเพื่อนน้ำแข็งตัวเก่งทำงานมุด กัปตันปูปูกู้ภัยด่วนจีปูนปูน ฮะ น้ำแข็งนี่เนอะกัปตันปูปูเลยแล่นเรือไม่ออกอ่ะฮะวันนี้ฉันพกอุปกรณ์ใหม่มาทันใช้พอดี เลื่อนน้ำแข็งตัวเก่งทำงาน
ว้าวปูปูมีรองเท้าสเก็ตแล้ว
กัปตันปูปูกู้ภัยด่วนจีปูนปูน เฮ้บ๊อบบี้ฉันมาแล้ว เอ๊ะโอ้โห แผ่นน้ำแข็งบางแต่หักง่ายไม่เหมาะไถสเก็ตเลยปูนปูน
อ๋อไม่เป็นไรปูปูมีวิธีอยู่แล้ว
บ๊อบบี้พูดถูก งั้นฉันจะลองวิธีอื่นดูแล้วกัน ห่วงยางอัจฉริยะยิงได้ปูนปูน <laughs> งานนี้ลำบากหน่อย เฮ้ อ้ามีวิธีแล้ว
มีทางรอดแล้วสินะ
ถูกต้องสลับโหมดเป็นเรือดำน้ำ พื้นน้ำแข็งเดินไม่ได้แล้วแต่ดำน้ำลงไปได้ปูนปูน
ว้าว ฮ่าปูปู
บ๊อบบี้ขึ้นเรือดำน้ำเร็วเข้าปูนปูน
อืม
บ๊อบบี้นั่งดีๆนะ งั้นพวกเราแว้นขึ้นฝั่งกันเลย เปิดเครื่องวิเคราะห์อัจฉริยะ บริเวณนี้มีแผ่นน้ำแข็งแตกเราข้ามไปไม่ได้ปูนปูน ถ้าดำน้ำลึกก็ขึ้นฝั่งไม่ได้
อ๋อ
ท่าวอลจัม
ฮ่าปูปูใช้ท่าวอลจัม
ฮะ ท่าวอลจัมเหรอ
ปูปูทำท่าวอลจัมเป็นไหม
บ๊อบบี้อะไรคือท่าวอลจัมงั้นเหรอ บางทีนายสอนฉันได้นะ
ก่อนอื่นเราจำเป็นต้องวิ่งทางไกลสักระยะ ค่อยกระโดด หมุน 360 องศาก่อนถึงพื้น ทำแบบนั้นแหละ
อ๋อ เราแล่นระยะไกลในน้ำลึกก่อนแล้วค่อยกระโดดขึ้น
อ่าฮะอย่าลืมเลือกเป้าหมายก่อนทิ้งตัวสู่พื้น
บ๊อบบี้นายพร้อมหรือยัง
ฉันพร้อมแล้วปูปูเรากลับขึ้นฝั่งกันเถอะไปเลย
จากการวิเคราะห์เรามาถึงพิกัดขาออกแล้ว
งั้นพวกเรา
เตรียมพร้อม
ปูปูกับบ๊อบบี้ทำอะไรอยู่ทำไมยังไม่ขึ้นมาอีก ทุกคนดูนั่น
กระโดดข้ามวอลจัม พวกเรามาถึงจุดสูงสุดแล้ว
ตอนนี้ใช่เลย
เพื่อนน้ำแข็งตัวเก่งทำงานพุทธ
ถึงฝั่งแล้ว
ความปลอดภัยของเด็กๆมีผมเป็นผู้ปกป้องปุนปุน
อะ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 
ฮะแพนดี้ยาฆ่าเชื้อโรคปูนปูน แพนดี้ไม่เป็นไรนะ คุณหมอปูปูถึงจุดหมายแล้วปูนปูน
คุณหมอปูปูคุณหมอปูปูมาแล้ว
คุณหมอปูปูมาแล้ว
ปูปูแพนดี้ปวดท้องมากเลย
ไม่ต้องกังวลคุณหมอปูปูกู้ภัยด่วนจีปูนปูน
เย้
แพนดี้รีบขึ้นมานอนเร็ว
อืม อืม
แพนดี้ไม่ต้องกลัวคุณหมอปูปูจะรักษาณบัดดลเปิดเครื่องวิเคราะห์อัจฉริยะปูนปูน
อืมอืมอืม อืม
ลำไส้ของแพนดี้ปั่นป่วนอาจเกิดจากอาหารที่ไม่สะอาด
ฮะ
สถานการณ์ซับซ้อนงั้นฉันจะใช้วิธีการรักษาแบบพิเศษ รังสีฆ่าเชื้อในท้อง อาจมีผลทำให้ง่วงนอนได้แพนดี้เราหลับกันเถอะนะ
อ๋อ อืม เฮ้ยอ้อ ฮะ ว้าว น่องไก่อันใหญ่ใหญ่ ขนมเค้กพุดดิ้งช็อกโกแลต ว้าว อู้ นี่อาณาจักรขนมหวานเหรอ ฮะ
แพนดี้พวกเราอยู่ในท้องของนายนะตอนเนี้ยปูนปูน
ฮะ ท้องของฉันเหรอ
ถูกต้องอาหารที่นายกินหล่นลงมาจากช่องข้างบนและตกสู่ช่องข้างล่างเพื่อย่อย แพนดี้นายกินขนมมากไป
ฮะ อ๋อ
นายเลยปวดท้องยังไงล่ะ เราทำความสะอาดอาหารพวกนี้กันแล้วนายก็จะหายป่วย ขอฉันตรวจดูหน่อยนะ เอ๊ะทางเดินอาหารอุดตันนี่ปูนปูน
ฮะกระดาษห่อช็อกโกแลต
แพนดี้แผ่นกระดาษกินไม่ได้นะเพราะมันไม่ย่อยและทำให้ปวดท้องปูนปูน
อืมอ้อมอ้อมอ้อมอ๋อปูปูฉันไม่ระวังเผลอกินเข้าไปนะ
ฉันจัดการแผ่นกระดาษเองครั้งหน้าห้ามกินอีกนะ
อืม
แพนดี้ได้เวลาลงมือทำความสะอาดอาหารแล้ว
เฮ้ย ฮ่า เฮ้ย เฮ้ย ฮะเอ๊ะนี่คืออะไรเหรอเป็นของที่ฉันกินลงท้องเหมือนกันเหรอฉันต้องขนย้ายมัน เออ อะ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 
ฮะแพนดี้ แบคทีเรียเพราะกินของสกปรกแบคทีเรียจึงเข้าไปอยู่ในร่างกายปูนปูน
อ้า คุณแบคทีเรียสวัสดีฮะคุณตัวใหญ่จังเลย
ฮะแพนดี้ไม่ต้องกลัวคุณหมอปูปูมาช่วยนายแล้วยาฆ่าเชื้อโรคปูนปูน แฮดดี้ไม่เป็นไรนะ
ฉันไม่เป็นไร สไลเดอร์ยาวสนุกจังเลย
ฮะ เอ๊ะตำแหน่งพวกเขาทำไมยิ่งเคลื่อนที่เร็วกว่าเดิมล่ะฉันต้องตามให้ทันแล้ว
อ๋อปูปูมาแล้ว
กัปตันปูปูถึงจุดเกิดเหตุแล้วปุนปูน
ปูปูบ๊อบบี้กับคายกลิ้งตกลงไปข้างล่างแล้วโปรดช่วยตามหาด้วยนะจ๊ะ
ไม่มีปัญหา กัปตันปูปูเริ่มค้นหาตำแหน่งบ๊อบบี้และคาย อ๋อหาเจอแล้วคุณครูแซนดี้โดบี้วางใจได้เลยผมจะพาพวกเขากลับมาเองครับเร่ง speed พร้อมลุยปุนปูน
ปูปู ระวังตัวด้วยนะ
อ๋อ
บ๊อบบี้
อ๋อ
นี่มันที่ไหนกัน
หืม
ฮะ
น่ะ
เหมือนจะเดินผิดทางอีกแล้วนะเนี่ย
โอ้ยฉันกลัวจะตายแล้ว
ฮะ นั่นคืออะไรอะ
บรึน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 
ดวงตาทั้งใหญ่ทั้งแวววาว
มันย่ำเดินจะมีเสียงดังตุ้มตุ้มจับเด็กๆที่หลงป่าเขมือบ
จับเด็กๆที่หลงป่าเขมือบกินว้าวสัตว์ประหลาดมาแล้ว
สัตว์ประหลาดมาแล้ว
เอ๊ะเมื่อกี้ฉันยังเห็นบ๊อบบี้กับคลายอยู่แถวนี้นี่นา เอ๊ะตำแหน่งพวกเขาทำไมยิ่งเคลื่อนที่เร็วกว่าเดิมล่ะฉันต้องตามให้ทันแล้ว
เหนื่อยอ่ะเหนื่อยจังอ่ะ
บรึนบรึนบรึน
โอ๊ย คายอุ๊ยอย่างนี้ไม่ไหวอ่ะเรารีบหลบก่อนเถอะ
ดิ
เอ๊ะบ๊อบบี้กับคลายหยุดเคลื่อนไหวแล้วอ่ะ อ๋อเรดาร์โชว์ว่าอยู่ตรงนี้นี่นาทำไมไม่เห็นพวกเขาเลยล่ะ รู้แล้วให้พวกเขามาหาฉันดีกว่าปุนปูน
อย่ากินฉันเลยอย่ากินฉันเลยนะ
ใช่ได้ยินไหมคนกำลังร้องเพลงอ่ะ
เพลงสุดโปรดของปูปู
อ๋อ ปูปูมาช่วยเราแล้ว
ปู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 
ปูปู
บ๊อบบี้กับคลาย
ปูปูช่วยไล่สัตว์ประหลาดไปหน่อยสิ
ตาของมันทั้งใหญ่ทั้งแวววาวแถมส่งเสียงดังตุ้มตุ้มด้วยมันจะจับเรากินนะ
อะ สัตว์ประหลาดเหรอ ใช่แบบนี้ไหมบรุนบรุน
ที่แท้เมื่อกี้ก็คือปูปูไม่ใช่สัตว์ประหลาดนี่
ปูปูบ๊อบบี้คายพวกเธอรีบกลับมาเถอะ
คุณครูแซนดี้ฮะ
ครูแซนดี้ฮะ
เสียงนั่น
ฮะนั่นกัปตันปูปูเขากลับมาแล้ว
เอ๊ะ
คุณครูแซนดี้ฮะ
คุณครูแซนดี้ฮะ
บ๊อบบี้คายพวกเธอบาดเจ็บไหม ปลอดภัยกันก็ดีแล้วละจ้ะ ขอบคุณนะปูปู
เฮ้เฮ้ความปลอดภัยของเด็กๆ มีผมเป็นผู้ปกป้องปุนปุน